สิ่งที่ต้องทำต่อครับก็คือในช่องเราครับมันมี 3-4 ปัจจัยต่อไปนี้ที่เราต้อง ผมใช้คำว่า ใส่ข้อมูลให้ถูกต้องตั้งค่าให้ถูกต้องเริ่มจากรูปภาพนะรูปภาพ เป็นแบรนด์ของเราไหมอยากให้คนจำแบบไหน นะครับชื่อครับ ชื่อช่องนะฮะมันสื่อถึงธุรกิจเราไหมสื่อถึงสิ่งเราที่เราทำไหมสื่อถึงนามสกุลของเราไหมคำว่านามสกุลไม่ใช่นามสกุลแบบเจติรัตน์จินดามณีนะครับแต่นามสกุลหมายถึงสิ่งที่เราทำเช่นนะครับ อาจารย์เกียรติน้องน้ำตาลสอนหาเงิน นั่นหมายความว่าคนเข้ามาแล้วเขาเข้าใจได้เลยว่าช่องนี้เกี่ยวกับ สอนหาเงิน กำหนดชื่อของ ช่องให้ชัดเจนนะครับและใส่รายละเอียดนะในรายละเอียดคุณเข้าไปดูนะครับตัวที่เป็นตัว at นะครับตัว at ก็ใส่ไปนะครับไม่เป็น user 1 2 3 4 ไม่ใช่นะครับไม่เป็น user อย่างนั้นมันไม่ชัดเจนนะครับรายละเอียด detail ใส่ให้ครบนะครับเมื่อเรากำหนด brand characteristic นะครับสิ่งที่เราจะได้ต่อเชิญครับ นั่นคือการที่เราต้องวางแผนในการที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับให้จำไว้เลยนะครับ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ไม่ใช่แค่เราเอาหน้าเรา มาอยู่หน้ากล้อง แต่ aim ของมันคือการที่เราต้องสร้าง community สร้างชุมชน ให้กับคนที่สนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาไว้รวมกัน ในชุมชนจะเกิดขึ้นได้นะครับจะเกิดขึ้นได้เนี่ย เมื่อเราเซิร์ฟหรือนำเสนอ value content ให้กับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ content value มี2มิตินะครับมิติที่1คือสิ่งที่เราสร้าง ไปในกลุ่มนะครับอีก content อีกรูปแบบหนึ่งครับก็เรียกว่าเป็น user generate content ขึ้นมานะครับประเด็นต่อมาสิ่งที่ต้องทำก็คือการที่เราต้อง communicate หรือสื่อสาร กับ กลุ่มผู้คนที่อยู่ในกลุ่มของเราที่อยู่ในช่องของเรานะครับ เขามากด love ขอบคุณเขาเขามาคอมเมนต์ขอบคุณเขานะครับ โอเคไหม และอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือการ collaborate การจับมือกันนะครับการจับมือกันนะครับสุดท้ายครับความสำเร็จของการสร้าง ตัวตนบนโลกออนไลน์ต้องใช้ความต่อเนื่องนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำแค่1วัน2วัน3วันนี้ทำไมมันไม่เห็นผล มันก็ไม่ได้เห็นผลหรอกครับ เพราะเอาก็จริงๆนะครับวันนี้ถ้าคุณทำธุรกิจแฟรนไชส์ ไปเปิดร้านวันแรกขายได้ไหม มันอาจจะขายไม่ได้ ถูกไหม วันที่2ขายได้ไหม อาจจะขายไม่ได้ วันที่3เป็นไงครับขายต่อไหม ขายไหม ขายต้องขายเพราะ ลงทุนไปแล้วถูกไหมครับเพราะลงทุนไปแล้วแต่โดยส่วนใหญ่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะเราไม่ได้ลงทุนบนโลกออนไลน์ แต่ในความเป็นจริงการลงทุนบนโลกออนไลน์เป็นเรื่องเดียวกันครับ มันต้องใช้เวลาความต่อเนื่องเราอาจจะจำเป็นต้องโพสต์ทุกวัน